สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับวีแล้วนะ วันนี้ก็อยู่บ้านนะคะ คือว่า ในช่วงประมาณเดือน2เดือน หรือไม่ก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเนาะคือมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆส่งข้อความเข้ามาถามบีเยอะมากๆเกี่ยวกับแม่ย่านะก่อนอื่นเลยบีขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยเนาะก็ส่ง มาถามว่าแม่ย่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้เนาะบีก็สัญญาว่าจะถ่ายตั้งแต่จริงๆแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วคราวนี้มันเกิดแบบว่า คือแม่ย่าเขาไม่โอเคอะทุกคนเข้าใจไหมคือหมายถึงว่าคือเขาอยากจะพักผ่อนอะไรเงี้ยเราก็ต้องให้เขาพักผ่อนคือบีไม่อยากจะแบบว่าพอไปหาเขาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็แบบหยิบกล้องมาถ่ายอะไรเงี้ยคือบีต้องดูสถานการณ์ของเขาด้วยว่าอารมณ์เขาเป็นยังไงทุกคนเข้าใจไหมเพราะว่าตอนนี้เขารู้สึกไม่ค่อยจะสบายตัวอะไรนั่นแหละก็เดี๋ยววันนี้นะคะจริงๆแล้ววันนี้ตั้งแต่เช้ามาบีไปดื่มกาแฟกับพี่ติ๊กมาเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นคลิปเนาะก็บีไปดื่มกาแฟกับพี่ติ๊กมาซึ่งตรงนั้นนะสวยมากๆเลยคือว่าวันนี้ เมื่อเช้านี้เนาะบีก็ได้ไปดื่มกาแฟกับพี่ติ๊กมานะคะสถานที่เนี้ยเป็นอะไรที่แบบสวยมากๆเลยทุกคนคือไอเราอ่ะเข้าใจไหมคือเราก็อยากจะได้ภาพสวยๆบรรยากาศดีๆอะไรเงี้ยแล้วก็จัดเต็มเลยค่ะแต่งตัวไปแบบเต็มมากนั่นแหละพี่ติ๊กก็คือแบบใส่รองเท้าที่กันลื่นนะทุกคนมันก็ควรจะใส่หน้านี้ใช่ไหมหน้าหิมะอะไรเงี้ยแต่เราก็คือแบบอยากจะได้รูปสวยๆไงก็ใส่รองเท้าบูทไปก็มันจะเป็นทางชันลงไปทุกคนคือช่วงหนึ่งตอนที่ออทุ่มบีเคยลงไปกับพี่ปลาแล้วคนนี้มันก็โอเคไงแต่พอหน้าหนาวมันหิมะมันจะเยอะแล้วมันก็จะลื่นมากเงี้ยแต่คือแบบทุกอย่างก็โอเคก็ลงไปได้อะไรอย่างงี้เนาะ ก็พอลงไปเสร็จปุ๊บมันเป็นอะไรที่แบบโหทุกคนอยากให้ทุกคนมาอยู่นะจุดนี้ด้วยคือมันสวยมากๆเลยเนาะคือน้ำมันไหลแล้วมันเซาะข้างล่าง ที่มันเป็นหิมะที่มันเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบก้อนน้ำแข็งเป็นหิมะอะไรเงี้ยมันเซาะข้างล่างแล้วเรามองด้วยตาเปล่าที่แบบว่าใกล้ๆอ่ะทุกคนมันสวยมากๆเลยเนาะนั่นแหละบีก็เลยบอกพี่ติ๊กเนาะเราไปตรงนี้กันดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าบีอยากจะไปดื่มกาแฟด้วยนะกินข้าวที่บ้านแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปดื่มกาแฟที่นั่นเนาะ ก็พี่ติ๊กก็เลยบอกว่าถ้างั้นน่ะเดี๋ยวนั่งมากลับเข้ามาข้างในบ้านแล้วก็มานั่งรอแป๊บนึงอะไรเงี้ยช่วงบ่าย 3:30เนาะ พี่ติ๊กก็เลย plan ว่าเดี๋ยวจะโทรไปหาแม่ย่าแล้วก็จะพาแม่ย่าออกไปกิน Hesburger ทุกคน ก็คือว่าอยากจะ มีโอกาส ที่ใช้เวลาอยู่กับแม่ย่าถ้าสมมติว่าไม่มากก็น้อยอะไรเงี้ยทุกคนคือช่วงเนี้ยเราก็จะ บอกแม่ย่าตลอดนะไปนู่นไปนี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยไปบ้านปักรอนหรือเปล่าไปช็อปหรือเปล่าจะพาไปเดินนู่นนั่นซึ่งแม่ย่าคือ ไม่ไหวที่จะเดินแล้วอะทุกคนจริงๆนะและยิ่งวันนี้เมื่อเช้านี้นะคะพี่ติ๊กไปหาแม่ย่าตอน 10 โมงเช้าแล้วบอกว่าบีเธอรู้ไหมว่าแม่ฉันอะเดินไม่ค่อยไหวแล้วอะไรเงี้ยคือเขาจะแบบว่าคือลมถ้าลมพัดมานิดนึงเนี่ยก็คือเขาแบบ ล้มลงไปเลยทุกคนเขาไม่มีแรงที่จะแบบว่าจะเดินมากๆนั่นแหละคือเขาต้องใช้ ไม้เนาะค้ำจุนไว้แล้วก็เราก็ต้องบอกว่าให้เขาจับแขนถ้าสมมติว่าต้องเดินไปไหนอะไรเงี้ยทุกคนก็เดี๋ยวเรามารอดูวันนี้กันนะว่าเราจะได้เจอกับแม่ย่าหรือเปล่าแต่บีคิดว่าได้เจออยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าคือเราอยากจะพาแม่ย่าออกไปที่ Hesburger เพราะว่าพี่ติ๊กบอกว่าบางทีที่บีไม่ได้ไปด้วยอย่างเงี้ยพี่ติ๊กก็พาแม่ย่าออกไป Hesburger ตรงนี้แหละในเมืองใกล้ๆเนาะก็จะพาไปนั่งกินตรงมุมนึงอะไรเงี้ยเพราะส่วนมากคนก็จะกลัวก็จะไม่ค่อยกล้าออกไปกินข้าวข้างนอกกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ วันนี้วันอาทิตย์นะคะก็จะเป็นวันสุดท้ายที่ ร้านอาหารเขาจะเปิดอะไรเงี้ยทุกคนแล้วก็วันจันทร์ที่8อย่างเงี้ยเขาก็จะปิดหมดเลยเนาะก็นั่นนะคะเราหวังว่าแม่ย่าจะ อยากจะออกไปกับเราทุกคนเพียงแค่แบบว่าเวลาครึ่งชั่วโมงเนี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าดีต่อใจมากๆเลยเนาะนั่นนะคะเดี๋ยววันนี้บีจะพาทุกคนไปเจอกับแม่ย่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสั่งอะไรกินกันคือคลิปเนี้ยมันก็คงจะไม่มีอะไรที่แบบว่า เป็นแบบอูหูอาหาอะไรเงี้ยแต่คือมันเป็น memory ดีๆของบีว่างั้นเนาะที่ทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะทุกคนนั่นแหละแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยทุกคนวันนี้บีมีอะไรจะมาแนะนำเนาะก็ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำก็ช็อปผ่านเน็ตทุกคนช็อปผ่านเน็ตคือวันนี้บีมีเสื้อมาแนะนำทุกคน บีอะสั่งของซาร่ามาแล้วเมื่อเช้าเนี้ย ใส่แล้วก็ไปดื่มกาแฟเนาะคือตอนที่บีใส่แล้วลงไอจีอ่ะมันมองไม่เห็นชัดไงทุกคนเดี๋ยวบีจะให้ทุกคนดูใกล้ๆนะ ก็คือเป็นโค้ทตัวนี้เลยค่ะ ทุกคนอันนี้เป็นโค้ทที่ มันเตโกนะคะ มันเตโกถ้าเป็นแบบว่าอ่านเป็นภาษาฟินเนาะก็ของจากซาร่านะคะถ้าเป็น ราคาปกติเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่99ยูโรเท่าไหร่เนี่ยแหละแต่ตอนนี้บีซื้อมาเขากำลังลดราคาอยู่เหลือประมาณ59ทุกคนคือกดสั่งแล้วก็ตีซะ60ยูโรมันก็จะลดประมาณ30ยูโร คือมันสวยมากๆเลยทุกคนคือ detail ตรงนี้นะคะเป็นกระดุมนี่ทุกคนใกล้มากเห็นไหมเป็นกระดุมสีทองอะทุกคนคือเนี่ยค่ะกระดุมสีทองอันเนี้ยบีใส่ อะไรนะผ้าพันคอไปแต่จริงๆแล้วอ่ะใช้ที่แบบว่าลูกกลิ้งที่แบบว่า ให้ไอ้พวกเนี้ยมันหลุดออกไปอย่างเงี้ยมันก็โอเคไงแต่คือบีใส่ผ้าพันคอเมื่อเช้านี้เนาะซึ่งผ้าพันคอนั้นเป็นขนไงทุกคนเดี๋ยวจะใส่ออกไปอีกรอบนึงก็จะไม่ใส่แบบนั้นแล้วเนาะ ก็คือว่ามันน่ารักมากๆเลยทุกคนอันนี้เป็นสีดำนะคะความยาวก็จะปิดสะโพกเราพอดีคือแบบมันจะไม่ได้ยาวเหมือนกับตัวอื่นที่บีมีเนาะ ก็เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะคะตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคือแบบว่านี่ค่ะปิดตรงคอถึงตรงนี้เลยแล้วก็กระดุมก็จะยาวลงมาถึงนี้แล้วก็อันนี้เสียดายที่มันเป็นกระเป๋าหลอกทุกคนถ้าเป็นกระเป๋าที่แบบว่าล้วงได้จริงนี่จะเป็นอะไรที่เป๊ะมากแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นนี่เห็นไหม กระดุมแบบนี้เหมือนกันซึ่งมันน่ารักมาก
Ajattelin, että Bii töllää 50 hiihtoa täällä.
เอ็น
Joo.
ทุกคนเดี๋ยวบีจะมาใส่ให้ทุกคนดูนะว่าจะอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนี่ คืออันเนี้ยมันมีความน่ารักมากเพราะบีไม่เคยมีเสื้อแบบนี้แต่มีคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละแต่คือมันไม่มีสีทองตรงนี้ไงทุกคนเราก็เลยอยากจะมาบอกต่อไม่ใช่เลยหรอกอันนี้จะเป็นตรงคอเขาเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นกระดุมที่แบบว่าปิด นี่เลยแต่กระดุมอ่ะมีความแบบหลวมนิดนึงนะ นี่นะคะแล้วก็นี่ นี่ค่ะ ทุกคนมันก็จะประมาณนี้เลย คือน่ารักมากเนี่ยค่ะ คือน่ารักมากแล้วก็ข้างหลัง นี่ กระเป๋าหลอกทุกคนมันมีความแบบ น่ารักสุดๆเลย นะเป็นสีดำเนาะ นะคะตรงคอ น่ารักสุดๆเลยก็มันยังพอมีนะคะที่ซาร่าเนาะก็ถ้าใครอยากได้ก็ รีบไปสอยเลยนะทุกคนเป็นอะไรที่แบบว่าเป๊ะมากคุณพี่ชอบมากเลย สวยค่ะ โอเคเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวจะออกไปเจอแม่ย่ากันค่ะ สวย ผมก็ทุกคน สี ได้ไหมได้ไหม โอ้โหนี่บีจะย้อมอีกสีหนึ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอดูก่อน เพิ่งรู้จักคำว่าผมเสียมันเป็นอย่างนี้นี่เอง Hesburger อู้ โล่งจ้ะโล่งมาก นี่ทุกคนดู ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้แต่ก็ยังไม่มีเด็กมานั่งหรอกเนาะบางวันก็มีแหละคิดว่านะเขาก็จะมีแบบนี้เนาะอันนี้คือห้ามนั่งอันนั้นนั่งได้ ตรงสีแดงๆห้ามนั่งจ้ะ Tämä pöytä on toistaiseksi pois käytöstä. Kiitos. ก็คือห้ามใช้นะคะอันนี้อันนั้นใช้ได้อย่างที่บีบอกไป อ่ะรอค่ะรอ ทุกคนสาขานี้คือแบบว่าใกล้บ้านมากแต่ว่าบีไม่เคยมาเลยนี่ครั้งแรกอะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวรอค่ะเดี๋ยวเราไปเจอแม่ย่ากัน อู้
Hyvä, kiitokset. Joo, moi moi.
ไป ไป
Aika cool.
ก็อย่างที่บีคิดไว้นะว่า แม่ย่าไม่ออกไปนะคะ ก็คือเราก็เลยไป เดี๋ยวเราจะไปกินHesburger นะที่บ้านแม่ย่ากันนะคะ เดี๋ยวรอดูกันนะ โอ้โห หิมะเยอะมากเลยอะ หิมะตกตลอดเลยทุกคน ตกตกหยุดหยุดแล้วก็แดดก็พุบโผล่โอ้ยตาย วันนี้เป็นวันอะไรที่แบบว่าสุด โอ้ยนี่แดดจ้ะแดด รับแดดก่อน โอ้ยนานๆเจอแดดที
Mitä?
Hesari.
No se just sanoi, että ei voi. Ei, jotain se sanoi äsken justiin kun se aloitti.
No
Mitenkäs se tehdään?
ei oo auennut tää.
กบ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 
Ai toi mä vissiin, kato kun tää on.
Veli, että se ei ole rynnäkkökivääri nyt tää hätää. Periaatteessa se onkin ketsupin kuppi.
Niin on, sen mä tiedän. Eli kiveppä kimpakas siihen.
Kalaisia.
Ranskalaisia päärynöitä.
Ranskalais. Oo.
Oi, meinas yksi tulla. Ei se mennyt hukkaan. Eihän näitä täällä ollenkaan mennä paperi nää.
Oo. Mulla on kana.
Ai jaha, ai se tykkäsit kanaa.
Hampurilainen. Joo.
Hyi.
Mitäs tässä on?
Hyi.
Sitten ihan, kato.
No onkohan tää nyt onnistuu tänne laittaa?
Oho,
Ei.
Eikä.
liian iso.
Mitä?
Laittaa lautaselle.
Liian iso aukko.
Mitäs?
Kaali.
Ai.
Tai mitä tuo nyt on tuo vihreä?
No.
Niin se vaikutti vähän kuin puristo.
No.
Se on sun takissa varmaan.
Niin on eri takissa.
Pippuri. Ne.
Tähän tässä tarvitsee tätä hyvää perunaa. Oikein hyvä. Kyllä me
Joo, hyvä. Kippis.
Joo.
Kippis.
Kippis ja kulaus.
No onkin kippis.
Kippis, kippis kaikille kippis.
Aa.
<laughs>
Kippis. Mm.
Mutta se
Todella hienosti kuvaa tätä miestä, että ei.
Kun olen kävelemässä vielä silloin.
No, se on kirsikkapuun oksa koskieleen, me pantiin vettä ja sitten me pantiin ne oksat siihen.
Minä olen sitä mieltä, että sinulla ei ole.
Ja se tapahtui viime.
Kävelen tälleen.
Ei haittaa. อ๋อบีบอกให้แม่ย่า ใส่ให้ดูหน่อยอ๋อนี่โอเค
Niin, näin kato. Niin, tosta noin vaan.
selvä Selvä.
Siinä oli vähän vettä.
Kaksi kuppia vai ei enempää.
Mut eikö niin, että jos tossa nyt on kun toi on toi kone, niin nythän toi vesi täytyy mahtua tähän, eikö niin?
อันนี้เป็นแบบ ว่าดูทุกคน อยู่ คืบเดียว เดียว
Kun nää kuuluu kerran yhteen.
เดิน
Niin ajattelepa.
ดูนี้
Sanoppa Juha mulle nyt.
เล็ก มา กเล็กมาก
Kato, kun tässä on, tää lastikka on tää vesi, ettei se voi mennä yli.
เอเม yli No niin.
Minä olen melkein. No me kahta huolella.
ดู เล็กมาก เล็กมาก
Pane takaisin. Et se tykkää.
อย่าให้ แม่ย่าเติม
No siinä se kahvi oli.
โอ้ยเล็กไปอีกเล็กได้อีก
Antakaa me nyt panin sen tänne.
kaksi ja puoli. <laughs> Enempää ei voi.
Puoli, kaksi ja puoli.
Niin. ดู
Ei kyllä siitä täytyy panna, muuten siitä tulee kuule ihan laiha.
ถึง
Kyllä niitä kolme täytyy.
Niinkö? Sitten tulee liian vahva. <laughs> Niin, kuule.
Pannaan vähän vähemmän.
3. No niin, hyvä. Nyt tulee ihan just sopiva. Hyvä. No niin.
No niin, tääkin kun aina meinaa lähteä alaspäin.
Hyvä.
Yritätkö siis?
No niin, nyt mihin painetaan? Häh, nyt siinä.
Siinä tuli lämpö.
Joo.
Punainen,
<laughs>
oranssi valo tuli siihen.
Joo. เล็กมาก Kato kuinka pieni. <laughs>
Katsotaan nyt jännityksellä, että minä en ole koskaan keittänyt sitä täyteen.
เล็กมากเลยอะ
Mulla on aina tuossa kakkosessa ollut se.
Joo. Joo, tulee ihan tähän asti.
Niin.
Tietääkseni.
Tästä kun minä aina pyyhin ja aina tää on tänne.
Näinhän se. Ei haittaa.
Minä aina mun mielestä, joka kerta kun minä näen sen tuossa, niin pyyhkäsen sitä.
Äiti. Hyvä, näin.
<laughs> En minä saa.
Osaa.
En saa. Mulla on niin jäykkä kuule.
<laughs>
Ei me. Sitä minä en ymmärrä. Niin, kun se on toikin niin solakka. Kato mihin tällään pakki.
Kato, siellä syökin sä. <laughs> เอออะไร
Mulla on kaikki sormet paljon paksumpi kuin sinulla.
เนาะ
<laughs>
Noin. <laughs>
No yhtä pitkät ne suunnilleen on, kato.
Aattele, juu, kyllä.
<laughs>
Hyvä. Hyvä on. No niin.
No niin, siinä
Alkaako sitten tippumaan?
alkaa se.
No, ootellaan, ootellaan.
Kyllä.
เราจะกลับบ้านแล้วนะ จ๊ะ
Siellä poltat niissä sähköissä.
ก็มาอยู่กับแม่ ย่าประมาณเกือบชั่วโมงกว่าๆ
Saattaa käydä näin.
Mitä sä puhut sille?
Tuunaamaan.
Heippa!
No heippa, panepa siihen se valo siitä tähän kuule.
No. Nyt jos sä pidät ton kanavan tolla, niin sit sä saatat nähdä vielä yleisurheilua.
Yleisurheilu.